สวัสดีครับพี่ๆนักลงทุนทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการล็อกกำไรนะครับผมเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในช่วงตลาดขาลงนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนพี่ๆนักลงทุนประมาณ2วิธีนะครับผมซึ่งวิธีแรก ที่เราจะมาใช้ในการป้องกันความเสี่ยงนะครับผมคือ Coin M Future นะครับผมซึ่งแล้วก็อีกวิธีหนึ่งเนี่ย เราก็จะใช้ ตัว Leverage Token นะครับผมซึ่งจะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับสมมติว่าพี่ๆนักลงทุนต้องการจะป้องกันความเสี่ยงของตัวBitcoin นะครับสมมติว่าพี่ๆนักลงทุนมี Bitcoin เนี่ย ก็ให้พี่ๆนักลงทุนเนี่ยมาซื้อ leverage ตัวนี้ได้เลยครับ ตัวเลขที่พี่ๆนักลงทุนเห็นเป็นตัวเลข -2.147 ที่ตัวเลขที่จะเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เขาก็จะเขียนบอกไปด้วยว่า ไอตัวเลขตัวนี้สามารถสูงสุดได้ถึงคูณ4แล้วนะครับผมซึ่งไอพวกนี้มันก็จะคำนวณจาก ผู้เล่นที่อยู่ในตลาดกับอะไรต่างๆนะครับผมซึ่งอันนี้ก็ต้องศึกษาลึกกันอีกทีนึงแต่ผมค่อนข้างจะมั่นใจได้ว่าตัวเลขนี้จะไม่นิ่งนะครับผมวิธีที่พี่ๆนักลงทุนจะ ป้องกันความเสี่ยงจากวิธีนี้ก็คือสมมติว่าพี่ๆนักลงทุนเนี่ย ถือ Bitcoin ไว้100 ดอลลาร์นะครับให้พี่ๆนักลงทุนเนี่ยมาซื้อเอาเงิน USDT ของพี่ๆนักลงทุนเนี่ยก็คือต้องเติมเงินเข้ามานะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงก็คือ เอา50 ดอลลาร์เนี่ยมาซื้อตัว BTC Down นะครับผมเพื่อเป็นการประกันความเสี่ยงสมมติว่า BTC ของเราเนี่ยก็คือ Bitcoin นะมันมีการขยับลงนะครับผมกราฟตัวนี้ก็จะขึ้นเห็นไหมครับ อย่างที่เห็นนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ BTC กำลังขึ้นนะครับ กราฟมันก็จะลงมาเรื่อยๆเลยครับเพราะว่ามันจะขัดแย้งกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมช่วงที่ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม อันนี้จะเป็นช่วงที่BTC มีการปรับตัว ร่วงอย่างรุนแรงนะครับผมไอ้กราฟตัวนี้ก็จะขึ้นอย่างรุนแรงเหมือนกันนะครับผมแต่จากที่พี่ๆนักลงทุนสังเกตเนี่ยการที่มันขึ้นอย่างรุนแรงแบบนี้แล้วมันกลับไปไส้ทั้งที่รูปแบบของ BTC ตอนนี้ มันลงมาลักษณะประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าการที่มีคนสนใจตัว BTC ดาวที่ต้องการจะป้องกันความเสี่ยงมากเขาก็จะมาลงทุนในนี้มากครับพอลงทุนในนี้มากปุ๊บก็จะมี demand พอมี demand เสร็จแล้วปุ๊บกราฟมันก็จะขึ้นตาม demand ครับผมก็จะกลายอาจจะเป็นตอนนั้นอาจจะเป็นคูณ4ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ตัวนี้ในการป้องกันความเสี่ยงนะครับผมไอตัวที่ผมใช้จริงๆก็คือพระเอกของวันนี้นะครับผมก็คือ Coin M Future นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้นะครับผมแต่อย่างแรกเนี่ยกระเป๋าตังค์ของผมเนี่ยยังไม่มีนะครับไอตัว สิ่งที่ผมจะมาใช้ในการประกันความเสี่ยง เดี๋ยวผมพาไปดูในกระเป๋ากันนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับผมซึ่งการที่เราจะโอนมาเนี่ยเราก็ต้องโอนเข้ามาใส่ในบัญชีของ Coin M นะครับ ผมจำได้ว่าแต่วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างโดยการใช้ ADA นะครับผมซึ่งผมซื้อไว้เยอะก็เลยจะใช้ในการป้องกันความเสี่ยงนะครับผม ผมก็จะถอนออกมาก่อนสัก100 ADA นะครับ โอเค พอผมถอนมาเสร็จแล้วผมก็ต้องไปที่ Spot นะครับ แล้วผมก็กดtransfer นะครับผม ต้องการโอนมาที่บัญชี Coin M นะครับ <coughs> ก็กดเต็มแม็กมาเลยครับ คราวนี้เรามาดูในบัญชีฟิวเจอร์นะครับ ตอนนี้นะครับผมเขาบอกว่าตอนนี้เรามีอยู่173 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเราสามารถมาเช็คได้ว่าตอนนี้เรามี ADA 100 นะครับผม ซึ่งการที่เราจะ ป้องกันความเสี่ยงเนี่ยเราก็สามารถป้องกันได้เลยนะครับผม แต่วันนี้ผมไม่ได้ต้องการจะมาป้องกันความเสี่ยงครับ ผมขออนุญาตดูกราฟสักนิดนึงนะครับว่า มีแนวโน้มที่อาจจะลงสักนิดนึงก่อนไหม เพื่อที่ว่าเวลาเราลงไปเนี่ยเราจะได้ไม่ขาดทุนเยอะนะครับผม โอเค ผมก็เห็นโอเค อย่างน้อยก็ควรจะต้องลงบ้างนะครับ ในระหว่างที่เราอัดคลิปเราก็จะไปที่หน้าต่างของ ตัวนี้นะครับ แล้วเข้าไปที่ Coin M Future คราวนี้เราก็เลือกมาที่หัวข้อของ ADA USD นะครับผม ADA USD Perpetual นะครับผม อย่าไปเลือกเป็น USDT นะ USDT เป็นของUSDM นะครับผม ซึ่งเราจะเลือกเป็น ADA USD นะครับ ธรรมดา Perpetual นะครับ ส่วนไอ้พวกที่มันมีวันที่ติดอยู่เนี่ย อันนี้ก็คือเราจะทำนายอนาคตกัน ในอนาคตนะครับ ซึ่งมันไกลเกินไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการ short นะครับผม เพราะว่าเรามี ADA แล้ว คราวนี้เราจะทำการ short ไปหนึ่งทีนะ short เนี่ยสมมุติว่า ADA 100 เนี่ย เรามีอยู่ ADA 100ใช่ไหมครับ สมมุติว่ามันขึ้น เราก็จะขาดทุนนะครับ แต่ถ้าเกิดมันลงเราก็จะได้กำไรนะครับ แต่ว่าในระหว่างที่ ADA ตัวนี้กำลังเสื่อมเสียมูลค่าไปนะครับผม เราก็จะได้กำไรจากการที่เรา short นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับผมว่าเราต้องปรับให้มันเป็น คูณ1นะครับ ถ้าเกิดเราปรับเป็นคูณ 20 เราจะไม่ได้เป็นการ hedging แล้วนะครับผมhedging คือการประกันความเสี่ยงครับ เราจะกลายเป็นการเทรดทันทีนะครับ เราควรจะตั้งไว้แค่1นะครับ1เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดใครแบบ ไม่อยากโอนมาครบอยากฝากไว้ใน เอาปันผมก็ปรับเป็น2ได้ครับ แต่ว่าต้องรับความเสี่ยงเองว่าถ้าเกิดสมมติว่ากราฟ ADA ขึ้นเกิน 50% เนี่ยเท่ากับเราจะเสียเงินก้อนนี้ไปนะครับผม ก็ต้องรับให้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น1นะครับผม โอเค พอเลือกเป็น1เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับผม ไอ coin ตรงเนี้ยมันจะคือหลักประกันนะครับผม ซึ่งหลักประกันเนี่ยผมคิดว่าเบื้องต้นน่าจะคำนวณจาก น่าจะคำนวณจาก1 coin เนี่ยเขาจะใช้ประมาณ 5 ADA นะครับผม ซึ่งไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะไรนะครับ เราก็ทำการ short หมดเลย ครับผมประมาณนี้เขาบอกว่าเราสามารถ short ได้สูงสุด 17 หลักประกันนะครับผมซึ่งมูลค่าที่เรา short ได้ก็คือ 97 ADA นะครับผมพอเราทำการ short ปุ๊บเนี่ย จำนวนเงิน2ข้างเนี่ยมันก็จะไม่บวกไม่ลดละก็คือเงินเราจะอยู่นิ่งๆเลยแต่ว่าการที่เรา short ในตัวเนี้ยมันจะมีของเรื่องค่า funding นะครับผมถ้าเกิดในตอนนั้นตลาดเป็นขาขึ้นเนี่ยแล้วเรา short ไว้นะครับผมในตัวดอกเบี้ยจำนวนเนี้ยทุก 8 ชั่วโมงเนี่ยจะค่อยๆโอนเข้าบัญชีเรานะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ๆคนแห่กัน short ADA เนี่ยตัวเลขตัวเนี้ยจะเป็นของคนที่เป็นฝ่าย long นะครับผมมันจะสลับกันนะครับผมจะเอาไปให้ถ้าเกิดเทรนเป็นขาขึ้นไอ้ดอกเบี้ยตัวนี้จะตกเป็นของคน short นะครับผมแต่ถ้าเกิดกราฟเป็นขาลงนะครับดอกเบี้ยตัวนี้จะตกเป็นของคน long นะครับผมซึ่งเราจะได้ดอกเบี้ยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยทุก 8 ชั่วโมงครับจะมีการเคาน์ดาวน์ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการ short เลยนะเดี๋ยวขอย่อเข้าไปดูใน time frame 1 นาทีนะครับผม โอเคจังหวะนี้น่าจะลงยากนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ short ไปก่อนผม short แป๊บเดียว เนี่ยพอผม short เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในหน้าต่างตรงนี้นะครับผม ว่าเรา short แล้วเห็นไหมหน่วยตรงนี้ก็จะเป็น ADA นะครับผมซึ่งอันเนี้ยเหมาะสำหรับการประกันความเสี่ยงในช่วงที่เป็นตลาดขาลงนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกราฟมันลงนะครับถ้ามันลงเสร็จแล้วเราก็จะได้กำไรนะครับผม โอเคไหมตอนนี้ได้กำไรละแต่ว่าผมจะมายกตัวอย่างแค่นี้สมมติว่าพี่ๆนักลงทุนเนี่ยมองว่าโอเคราคามันจะลงถึงราคา172นะครับผมพี่ๆนักลงทุนก็ใส่ take profit ไว้เลยครับ172 172เราก็ตั้งไว้ได้เลยเนี่ยพอถึงเนี้ยมันก็จะมีบอกว่าเราจะได้ กี่ ADA นะครับผมเนี่ยเราก็ตั้งไว้นะถ้าเกิดมันมาถึงเนี่ยเราก็จะได้เงินนะครับเดี๋ยวผมรู้สึกว่าเดี๋ยวเปิดให้มันแสดงดีกว่าว่า ออเดอร์ของเราอยู่ตรงไหนนะ กำ โหลดช้านะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้ปุ๊บ ขึ้นไหมวะ น่าจะมีปัญหาอะไรนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยเรากดตัวนี้มันจะขึ้นว่าเราเข้าออเดอร์ที่ตรงไหนนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดพี่ๆนักลงทุนเนี่ยไปกดถ้าเกิดกดดูไม่ได้ก็ให้ดูตรงนี้นะครับผม ว่าเราเข้าที่จุดนี้นะ ตัวนี้ไม่เป็นไรนะตัวนี้ไม่มีความหมายอะไรมากครับก็แค่แบบเป็นตัวเลขที่ทำให้ไม่ค่อยผันผวนเท่าไหร่นะ ส่วนตัวนี้เป็นตัว liquidate สังเกตได้ว่าตัว liquidate จะไม่มีนะครับผมเพราะว่ายิ่งมันขึ้นไปใช่ไหม พอยิ่งมันขึ้นไปเนี่ยมูลค่ามันก็จะมากขึ้นเรายิ่งมันมากขึ้นเราก็จะยิ่ง short ก็คือมันจะเป็นศูนย์ตลอดเวลานะครับผมสิ่งที่เราได้ก็คือดอกเบี้ยนะมันก็เลยไม่มี liquidate นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นบ่งบอกว่าตอนนี้เราใช้ความเสี่ยงเท่าไหร่ซึ่งเราใช้ความเสี่ยงต่ำมากๆ margin ก็คือจำนวนที่เราลงไปนะเราลงไปแค่97 ADA นะครับซึ่งตอนนี้ลงมาได้ 0.1 ADA นะครับผมนี่คือกำไรที่เราป้องกันความเสี่ยงนะซึ่งคราวนี้ผมจะทำการปิดออเดอร์แล้วเราสามารถกดที่ market ก็ได้หรือใส่ราคาแล้วก็เขียนว่าโอเคต้องการออกแค่50 ADA นะแล้วก็เขียนไปได้ อันนี้เรามีหลักประกันอยู่17นะแล้วก็ออกไปเลยออก2หลักประกันที่ราคานี้แล้วก็กด limit ได้เลยแต่คราวนี้ผมต้องการจะออกทั้งหมดผมกดที่ market ครับ โอเค ตอนนี้ ADA ผมก็ได้กลับมาเท่าเดิมนะครับ มาเรียงว่ะ อ้าว เดี๋ยวใส่ให้ครบนะครับผม ลืมไปว่ากด Market เนี่ย โอเค ตอนนี้เราออกมาหมดแล้วนะครับผม เรามี ADA น้อยลงนะครับ เพราะว่าน่าจะมีเรื่องค่าธรรมเนียม หรือว่าตะเกียบมันกราฟมันขึ้นพอดีนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับผม พอพี่มีนักลงทุนเนี่ย ประกันความเสี่ยงเสร็จแล้วเห็นไหมพุ่งแรงเลย <laughs> ดีนะออกมาก่อน ให้พี่ๆนักลงทุนเนี่ยกดไปที่กระเป๋าของ CoinM นะครับ แล้วก็โอนเงินกลับมาทำอะไรตามที่พี่ๆนักลงทุนต้องการนะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นการประกันความเสี่ยงนะครับ ไม่ว่ากราฟจะขึ้นหรือจะลง มันก็จะมีค่าเท่าเดิมนะครับ แถมเรายังได้ค่าธรรมเนียมอีก ใครต้องการจะเปิดบัญชี Binance นะครับผมก็จะมีลิงก์ไว้ด้านล่าง แล้วก็จะมีคลิปวิธีการสมัครนะครับ ตัว Binance ก็ใครต่อจากผมเนี่ยมันก็จะได้ค่าธรรมเนียมอยู่ประมาณ ได้ลดค่าธรรมเนียมประมาณ 20-40% นะครับ ถ้าเกิดเป็นพวกฟิวเจอร์เนี่ยพี่น้องลงทุนก็จะได้แค่ 10% นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็ฝากตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ